สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคลิปนะคะ ขออนุญาตคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือจะมาเตือนว่าในเนื้อหา detail คลิปวิดีโอที่จะฟังต่อไปนี้นะ ค่อนข้างกระทบกระเทือนจิตใจนะคะ ถ้าไม่ไหวนะคะ ให้เลื่อนผ่านไปก่อนเลยนะคะ ไปฟังคลิปที่แล้วหรือว่าฟังคลิปหน้าก็ได้นะคะ ไม่เหมาะกับคนตั้งครรภ์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยนะคะ
แจ็คเดอะริปเปอร์คือใครนะคะ แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นฉายาของฆาตกรต่อเนื่องนะคะ ที่เกิดในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ เขาเนี่ยเป็นฆาตกรนะ ที่ลงมือนะคะอย่างโหดเหี้ยมกับหญิงขายบริการนะ โดยเฉือนคอแล้วก็ชำแหละร่างกายของเหยื่อนะคะ คดีนี้เนี่ยเป็นที่โด่งดังเนื่องจากฆาตกรเนี่ยไม่เคยถูกจับได้นะคะ แล้วก็กลายมาเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์นี้นะคะ มีผู้เสียชีวิตเนี่ยที่ได้รับ confirm นะคะ ว่าเป็นฝีมือของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมีทั้งหมด ห้า รายนะ หนึ่งก็คือแมรี่แอนนิโคลนะคะ คืนเช้ามืดนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนี่ย บนถนนบัคโรนะคะ ไวท์แชมเพนเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษ เวลาประมาณตีสามสี่สิบนาทีนะคะ ได้พบร่างไร้ลมหายใจของแมรี่แอนนิโคลนะคะ โดยคนงานที่ทำงานอยู่แถวนั้นนะคะ โดยร่างของเธอเนี่ยมีบาดแผลที่คอลึกนะคะ จนเกือบถึงกระดูกสันหลัง หน้าท้องของเธอเนี่ยถูกกรีดนะคะ ยาวจากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะ แล้วก็มีร่องรอยของการเฉือนอีกนะคะ แบบเฉือนแบบลึกเลยนะ ตับและลำไส้เนี่ยถูกดึงออกมานะคะ แต่ก็คือไม่ได้มีการถอแบบว่าตัดอวัยวะอะไรอย่างอื่นนะ นอกจากเอาแค่เครื่องในนะคะออกมา สันนิษฐานว่าฆาตกรเนี่ยใช้มีดที่คมมากๆนะคะ แล้วก็ลงมืออย่างรวดเร็วนะในที่มืด เหยื่อรายที่สองนะคะ แอนนี่แชปแมน ในเช้าวันที่ แปด กันยายนนะคะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะ บนถนนฮันเบอรี่นะคะ ไวท์แชมเพนนะ ได้พบร่างแอนนี่แชปแมนนะคะ เวลา หกโมงเช้านะ ใกล้กับบันไดหลังบ้านนะคะ ที่เธอเนี่ยอาศัยอยู่นะคะ ลำคอเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ถูกเฉือนจนเกือบขาดนะคะ หน้าท้องเนี่ยถูกกรีดออกจนถึงสะดือเลยนะคะ แล้วก็มดลูกนะคะ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็ได้ถูกคว้าออกไปด้วยนะคะ มีผ้าพันคอเนี่ยอยู่ที่คอของเธอนะคะ ซึ่งอาจจะหมายความว่าเธอเนี่ยได้ถูกรัดคอจนหมดสตินะคะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกทารุณกรรมสังหารนะคะ สันนิษฐานว่าฆาตกรเนี่ยอาจจะมีความรู้ทางกายวิภาคนะคะ เนื่องจากการแบบชำแหละการตัดอวัยวะอะไรเงี้ยมันดูเป็นคนแบบว่ามีผู้ชำนาญน่ะถึงจะทำได้นะคะ รู้จุดอะไรแบบนี้นะคะ เหยื่อรายที่สามนะ อลิซาเบธ สไตรค์นะคะ ในคืนวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ปี หนึ่งพั พันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นคืนหนึ่งมีสองศพนะคะ ก็คือเป็น double event นะ บนถนนเบอร์โนนะคะ ได้พบร่างนะคะ เอลิซาเบธสไตรค์นะคะ เวลาประมาณตีหนึ่งนะ ในลานของสโมสรแรงงานชาวยิวนะคะ มีเพียงรอยบาดแผลที่คอเท่านั้นนะคะ เหยื่อรายนี้นะคะ ไม่มีการกรีดท้องหรือเอาอวัยวะใดๆออกไปนะคะ มีพยานเนี่ยเห็นว่าเธอเนี่ยอยู่กับชายคนหนึ่งนะคะ ก่อนที่เธอเนี่ยจะเสียชีวิตนะ ตำรวจเนี่ยเชื่อว่าฆาตกรเนี่ยอาจถูกขัดจังหวะนะคะ ก่อนที่จะลงมือเนี่ยในขั้นตอนต่อไปนะคะ สันนิษฐานได้ว่าเป็นไปได้ว่าฆาตกรเนี่ยรีบนะคะ รีบหนีนะ จึงแบบทำให้เธอเสียชีวิตแล้วแต่ไม่ได้ชำแหละร่างกายอะไรของเธอนะคะ เหยื่อรายที่สี่นะคะ แคทเธอรีน แอดโดนะ คืนวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ ก็คือคืนเดียวกันนี่เองนะ สี่สิบห้า นาทีต่อมานะ หลังจากที่พบร่าง เอลิซาเบธ สไตรค์นะคะ บนถนนนะคะ จัตุรัสมิสเตอร์นะ ของกรุงลอนดอนนะคะ เนี่ย ได้พบร่างแคทเธอรีน แอดโดนะคะ เวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะ คอถูกเฉือนนะ เลือดเนี่ยไหลอาบมาบนถนนเลยนะคะ ใบหน้าเนี่ยมีบาดแผลถูกกรีดที่จมูกแล้วก็ตานะคะ ตาด้านซ้ายเนี่ยและมดลูกเนี่ยก็ถูกนำออกมานะคะ ใกล้กันกับที่เกิดเหตุเนี่ยพบผ้ากันเปื้อนของเธอนะคะ เนี่ยเปื้อนเลือดนะคะ แล้วก็มีข้อความลึกลับที่เขียนบนกำแพงไว้ว่า The Jews are the man that will not be blamed for nothing ชาวยิวคือคนที่ไม่สมควรได้รับโทษอะไรเลย ตำรวจเชื่อว่าฆาตกรเนี่ยนะคะอาจเขียนข้อความนี้นะ ตำรวจเนี่ยนะคะได้สั่งให้ลบออกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ต่อต้านชาวยิวในณขณะนั้นนะ สันนิษฐานว่าฆาตกรเนี่ยอาจจะมีความรู้ทางการแพทย์นะ หรือต้องการอวัยวะเนี่ยไปใช้อะไรบางอย่างนะคะ เหยื่อรายที่ห้านะคะ เหยื่อรายนี้เนี่ยหนักที่สุดเลยนะคะร่างที่ไร้ลมหายใจของเธอเนี่ยโดนทรมานมากที่สุดนะคะ จากบรรดาเหยื่อทั้งห้าคนเนี่ยเธอเนี่ยสุดๆเลยนะ เมรี่แจนเคลลี่นะคะ เช้าช่วงสายวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะคะ ในห้องพักในมิลเลอร์คอร์ตนะคะ ถนนเดอร์เซตนะคะ ไวเชปเพจนะ พบร่างเมรี่แจนเคลลี่นะคะ เวลา สิบโมงสี่สิบห้า นาทีนะคะ โดยเจ้าของที่พักเนี่ยเป็นคนพบร่างที่ไร้ลมหายใจของเธอนะคะ เธอเนี่ยเป็นศพเดียวนะคะ ที่ถูกฆาตกรรมภายในอาคารนะคะ สภาพศพเลวร้ายที่สุดเลยนะ ใบหน้าเนี่ยนะถูกเฉือนจนจำไม่ได้เลยนะคะ หน้าอกเนี่ยก็ถูกตัดออกนะ อวัยวะภายในเนี่ยถูกนำออกนะคะ แล้วก็วางกระจายกระจัดกระจายไว้บนเตียงนะคะ แล้วก็หัวใจเนี่ยก็หายไปจากร่างกายด้วยนะคะ สันนิษฐานว่า ฆาตกรเนี่ยมีเวลามากกว่าปกตินะคะ มากกว่าเหยื่อสี่คนแรกนะคะ จึงสามารถเนี่ยใช้เวลาทรมานศพเนี่ยได้นานมากขึ้นนะคะ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างกับร่างกายของเธอนะ ฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะแต่ไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์หรือเปล่าเนี่ยมันมีเพิ่มมาอีกสามคนนะคะ มีเหยื่อนะคะที่อาจจะถูกฆาตกรรมโดยแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยทั้งก่อนแล้วก็หลังเหตุการณ์ของเหยื่อห้าคนแรกนะคะที่พูดไปนะคะคือมาธาทำรันนะคะถูกแทงมากกว่าสามสิบเก้าแผลนะคะในวันที่หกสิงหาคมปีหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปดนะคะตามมาด้วยอลิสแมคเคนซี่นะคะถูกฆาตกรรมด้วยการเฉือนคอเหมือนกันนะคะในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้านะคะหนึ่งปีถัดมานะแล้วก็ฟานเซลโคนะคะถูกฆ่าในปีหนึ่งแปดเก้าหนึ่งนะคะแต่คดีเนี้ยมีผู้ต้องสงสัยเป็นคนอื่นนะคะไม่ใช่แจ็คเดอะริปเปอร์นะ ส่วนฆาตกรเนี่ยเป็นใครกันแน่นะคะจนถึงปัจจุบันนี้นะตัวตนที่แท้จริงของแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยยังคงเป็นปริศนานะคะแม้ว่าจะมีทฤษฎีมากมายเกิดขึ้นนะแต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรนะคะที่มันแน่ชัดเจาะจงเนี่ยพอที่จะไขคดีนี้ได้นะอย่างไรก็ตามนะคะตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มีผู้ต้องสงสัยนะคะหลายคนเนี่ยได้ถูกกล่าวถึงนะและบางทฤษฎีเนี่ยก็ได้รับความสนใจมากกว่าทฤษฎีอื่นๆผู้ต้องสงสัยหลักในคดีของแจ็คเดอะริปเปอร์นะคะหนึ่ง แอรอนคอสมิสกี้นะช่างตัดผมชาวโปแลนด์นะที่อาศัยอยู่ในย่านไวท์แชปเพลนะคะในช่วงเวลาที่เกิดเหตุฆาตกรรมนะคะเขาได้มีปัญหาทางจิตแล้วก็มีแนวโน้มว่าก้าวร้าวด้วยนะคะตามที่รายงานเอาไว้ ในปี สองพันสิบเก้า นะคะมีการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากผ้าคลุมไหล่นะคะที่อ้างว่าเชื่อมโยงตัวนายเอรอนเนี่ยนะคะกับที่เกิดเหตุแต่ผลลัพธ์เนี่ยมันถูกโต้แย้งนะคะก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะสอง มอนทากิวจอห์นครูอิตนะคะทนายความแล้วก็ครูสอนหนังสือนะคะที่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายไม่นานหลังจากการฆาตกรรมครั้งสุดท้ายของริปเปอร์นะเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนในขณะนั้นเนี่ยสงสัยเขานะคะแต่ไม่มีหลักฐานที่มันแน่ชัดเชื่อมโยงกับเขาไปถึงอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นนะ สาม ชาเลมีนะคะคนขับรถม้านะคะที่เป็นผู้พบศพเหยื่อรายหนึ่งเป็นคนแรกนะคะนักทฤษฎีบางคนเนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยอาจจะมีเวลาเพียงพอนะคะในการก่อเหตุฆาตกรรมก่อนที่จะรายงานพบศพนะ งานของเขาเนี่ยต้องออกมาทำงานในช่วงเวลาที่เกิดเหตุฆาตกรรมพอดีด้วยนะ สี่ ดอกเตอร์โทมัสนะคะแพทย์ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานวางยาพิษนะคะผู้หญิงทั้งในสหรัฐและก็ประเทศอังกฤษนะขณะที่เขาถูกแขวนคอเนี่ยเขาถูกกล่าวหาว่าพูดว่าฉันคือแจ็คเดอะแล้วก็ก่อนที่เขาจะถูกแขวนคอนะคะ อย่างไรก็ตามนะเขาอยู่ในเรือนจำนะคะช่วงที่เกิดเหตุคดีแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัยแน่นอนนะเว้นแต่ว่าจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะเพราะว่าเขาได้ติดคุกอยู่ไม่สามารถออกไปทำฆาตกรรมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ห้านะคะเซอร์วิลเลียมนะคะ มีทฤษฎีอ้างว่าแพทย์ประจำราชสำนักของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียนะคะเซอร์วิลเลียมกันเนี่ยนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปกปิดความจริงของราชวงศ์นะทฤษฎีนี้เนี่ยระบุว่าเป็นการสมคบคิดระดับสูงนะคะเพื่อปกปิดความสัมพันธ์ของเจ้าชายอัลเบิร์ตนะคะวิกเตอร์นะคะกับผู้หญิงบางคนนะทฤษฎีนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักถูกมองว่าเป็นเรื่องแต่งมากกว่าเป็นข้อเท็จจริงนะคะแล้วใครคือแจ็คเดอะริปเปอร์กันแน่นะจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดนะว่าใครเนี่ยเป็นฆาตกรตัวจริงแต่หลักฐานที่ดูมีน้ำหนักที่สุดนะคะในยุคปัจจุบันนะมักชี้ไปที่แอรอนคอนมิสกี้นะคะโดยอ้างอิงจากบันทึกของตำรวจนะคะแล้วก็การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ที่ยังเป็นที่ถกเถียงนะคะ ในกรณีของแอรอนคอสมินสกี้นะคะในการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ เนี่ยหลักฐานถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งตัวอย่างเนี่ยมันปนเปื้อนนะคะ ดี เอ็น เอ เนี่ยถูกเก็บจากผ้าคลุมไหล่นะคะที่มีคนสัมผัสมาแล้วหลายปีทำให้ยากที่จะพิสูจน์ว่ามาจากแจ็คเดอะริปเปอร์หรือเหยื่อจริงๆนะคะสองผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะคะเพราะการวิเคราะห์เนี่ยใช้ ดี เอ็น เอ ไมโตคอนเดรียนะคะซึ่งสามารถเชื่อมโยงบุคคลกับกลุ่มพันธุกรรมกว้างๆได้เท่านั้นนะคะไม่สามารถระบุว่าเป็นบุคคลใดคนหนึ่งได้ชัดเจนนะคะเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะมี ดี เอ็น เอ เนี่ยในลักษณะเดียวกันนะ สาม ไม่มีหลักฐานยืนยันที่มาของผ้าคลุมไหล่นะคะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าผ้าคลุมไหล่นี้เนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุจริงหรือเปล่านะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะทำให้ความน่าเชื่อถือของหลักฐานเนี่ยมันลดลงนะคะด้วยเหตุผลเหล่านี้นะผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยค่ะจึงออกมาบอกว่าการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันยังไม่แบบชัดเจนมากพอนะพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าคือแอรอนคอนเมสกี้นะช่างตัดผมโปแลนด์เนี่ยคือแจ็คเดอะริปเปอร์ตัวจริงนะมันยังไม่เพียงพอมันยังไม่ได้ระบุชัดเจนเจาะจงแบบสุดๆเกินไปยังไม่ได้ระบุแบบให้มันชัดให้มันเจนให้มันแบบเคลียร์อะไรขนาดนั้นนะคะจึงเป็นที่มาว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยก็ยังต้องเป็นปริศนาต่อไปนะคะ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าใครคือฆาตกรค่ะเออทฤษฎีไหนที่มันดูแล้วแบบมันน่าสนใจลองมาคอมเมนต์มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะหากชอบคลิปอะไรแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย